ดอกเดียวกลางป่าใหญ่
โอ้โหทุกคน
ป๊าดดอกเดียวกลางป่าใหญ่ อุ
โอ้โหปาด
้ ย
โอ้
ไข่เป็ดพี่น้อง
ยไข่นี่แม่ โอ้โหเห็ดกอแดง
จ้ะอุ้ยจีน้อยเพิ่นบ่
สวยเนาะ
งามสวย เห็นจักดอก
มีถุงสีดำจังหน่อย
โอ้โห ใหญ่พร้อม
โอ้เงานี้ จักดอกนี่สาวอี ปาด เอโนพาเลาะพาลุยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็สวัสดีเช้าวันที่ สิบห้า กันยายน สองห้าหกเจ็ด ค่ะ วันนี้ก็เริ่มเปิดคลิปมาที่ป่าบ้านกะเลงเวก จะหมานไม่หมานก็ไปรอลุ้นกับสาวเอดีกว่า
เนี่ยจ้ะเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งหยังเขาเจ้าเอิ้น
จ้ะ เป็นมูเลยมองนี่
จ้ะ โอ้ พูดอีกดอกหนึ่ง
นี่ ดอกเดียวที่ไหน
โอ้จุ่มหนึ่ง
นึงเลยเหรอรังเหยียบสาวเอเหยียบแล้ว
อึ๊บโอ้ ย
<laughs> นึกว่าเห็น
งาแล้วล่ะ
เนา
บ่เห็น ตามองอัน อุ้ย บ่ได้ใส่ถุงมือจับเห็ดจั่งใดบ่ ผึ้ง บานนะตรงนี้เอ้ยเนาบานแล้วบ่เอา อืมมันเน่าแล้ว อันนี้ได้อยู่ อืม
หลายเนาะมองนี่นี่
แม่นจ้ะ
ป่านี้ไม่ใช่มองนี้หรอกอันนี้ก็จะเป็นป่าฝั่ง
ปานนี้
กะเลงเวกเนาะ
พู้นอันน้อยน้อย
ส่วนป่ากะเลงเวกสำหรับใครที่รู้จักก็ เข้ามาเลาะดูได้ เห็ดชนิดนี้จะมีรสออกรสขม
ขม แต่ก็แซ่บมันสิกรึบๆ
จ้ะ
อืมเต็มเลยเนาะสำหรับคนมักกินนี่จั่งซี้ขมขม
เต็มจ้ะ คือจังเห็ดขมยูคาแล้วเนาะ
แม่นจ้ะ
ดอกน้อยๆนี่สามีเอาบ่ ตูมๆ
แซ่บนี่แหละน้อยน้อยบ่เห็นมันเพิ่นดำ
โอ้เพิ่นดำ
แม่น
เปียกฝนนะ
เฮ็ด
นี่
ฝนตกใส่สองมือเนาะ อืม อืมขาใหญ่ๆแกงขมๆ
ลมแล้วเนี่ยเห็นปะ
อืม
พูดอีกค่ะพูดอีกสิ
โอ้พุ่นล่ะดอกงามๆ
แมน อันนี้ก่อน
อุ้ยพุ่นล่ะพุ่นล่ะทางพุ่นอีก
ไปข้างหน้านี่ก่อนนะ โอ้เต็มเลยสาวเอ
แต่ว่าเพิ่นก็เน่ากินหลายนี่
แม่นเพิ่นเพิ่นถูกฝนไหม
แม่นจ้ะ
นี่
ดำเลย อืมดอกไงพี่อีกดอกหนึ่งบางครั้ง
ช่วงนี้ก็ จะเจอแต่เห็ดนี่เนาะสาวเอ
แม่นจ้ะหลาย
เห็ดหลาย
คนคนไปคนบ่เก็บ
คนก็เก็บเขาก็เก็บ
อืม สำหรับคนมักคนเฮามักเนาะ
นี่จ้ะ
อ๋อ โอ้โห เดี๋ยวสิปล่อยเพิ่นไว้ถ่ายมันถอดเสื้อ
ป๊าด
ปาด
อู้
ไข่เป็ดพี่น้อง
ยไข่นี่แม่
อู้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 
ไข่อีหยังนี่
ผู้ใดมาไข่ถิ่มไว้มึงดู
โอ้
เพิ่นกำลังสิถอดเสื้อนี่อีกจักหน่อยนั่นเห็นแล้วงูขาว
ย หัวขาว
เพิ่นกำลังสิถอดเลย
อันนี้เพิ่นโดนแมงเจาะแล้วสะเอเนี่ยท้องนี่แม่
บ่
อืมเสียดาย
อืมเสียดาย
อุ้ยมันอะไรยัง ตกใจหมดเจ้าเอยัง
อุ้ย อิหยังนี่
ปาด
ดอกเดียวกลางป่าใหญ่
โอ้ทุกคน
ป๊าดดอกเดียวกลางป่าใหญ่ อุ
โอ้โห้
ย
ปาด
โอ้โอ้ดอกใหญ่คักใหญ่คัก
ตัดคนตัดคน
อู้เดี๋ยวเดี๋ยวอู้
อือหือ้
อู
เก็บจ้ะ
โอ้โห หมู่วานนี่คือบ่เห็นเนาะ
ดอกเดียวเต็มตา
แม่นจ้ะ ว่าตาใหญ่แล้วดอกเห็ดนี่ใหญ่กว่าตาเด้อ
อู้ดูดิใหญ่กว่าหน้าสเอเทียบ สามสี่ อือหือ
หอย
หอยกินนะ
กำลังแทะเลยนี่ อู้อู้เดี๋ยวขอหาขอหลุด กินอันนี้จ้ะเดี๋ยวสิเอาอันขาเพิ่นไว้ให้ปอกขาไว้ให้เด้อ
ปาด
ละงูกบ่นี่
อือหือ ตอนนี้เราก็เปลี่ยนโซนมาอยู่ฝั่งป่าคะนาแล้วนะคะ
จ้ะโซนบน
โซนบน
บนก็คือฐานสี่สองสี่บ่เนินสี่สองสี่เออ
เนินเนินสี่สองสี่จ้ะปาด้
จ้ะโอ
ไงไง
อีหลี
โอ้เห็ดกอแดง
จ้ะอุ้ยที่น้อยเพิ่นบ่
สวยเนาะ
งามสวย อือหือดังปึ๊ดเลยเห็ดไข่โพนจ้า
ละโงกเหลืองจ้ะ
อืม
วันนี้ก็รู้สึกว่าป่าเงียบๆนะสาวเอ๋
แม่นจ้ะป่าเงียบคักเลย ไม่ค่อยมีคนมา
เขามาเมื่อวานเขาไม่ได้กัน หรือเปล่า เราก็ไม่เห็นเนาะ
น่ะ จ้าน่าสิแม่น แต่ว่าป่ารู้สึกเงียบมากเลยจ้ะ
เงียบไม่ได้เงียบ
กอแดง สองดอกงามๆฝั่งนี้เนาะ อุ๊ย
ใส่อีกดอกหนึ่งอยู่ไหนใส่อ๋ออยู่ทางนี้นะ
ขาเพิ่นลึกเก็บหันหักแล้ว
โอ้ ไป วันนี้ก็ไม่ค่อยมาเห็ดละโงกเท่าไหร่เนาะ
จ้าเห็ดละโงกไว้แล้วมั้งนี่
หายากๆแล้ว
ประมาณเห็ดแม่นโอ้อุ้ย อืม
สวยมาก อุ้ยขา
อุ้ยขา
ป๊าด
งามเนาะ
จ้ะ
คือจะมานี่เด้อก่อน
เงานี้ จักดอกนี่สาวเอ ป๊าด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดแม่นบ่ แม่นดอกน้อย
เอาซ้ำนี่แล้วเนาะ
จ้ะ เป็นเงาเป็นเงาเลย งามจ้ะ
โอ้ขาว
อันนี้คือเป็น ตุมุติมิ
ยุงเยอะมากเลยอะ
แม่นจ้ะ วิ่งวิ่งเลยยุง
นี่ฝนตกใส่อย่างนี้ด้วยนี่เฮ้ย
มึงก่อน
พาหลุด พา
อ้าว
เห็ดช็อกโกแลต
หมูนึง หมูใหญ่อยู่เด้อนี่มันเป็นหมูน้อยๆอืมดอกงามๆอยู่จ้ะ
ข้างใน
อืมอืม ยุงหลาย
นู่นไป
ไหนฟังทางคุณอีก
บ่
แม่น
ไปดีละ
เดี๋ยวสิ โอ้โอ้
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอาเข้าดังก่อน
ทางในจากดอกเนาะ
ใช่ปะ
นู่นนู่นทางพุ่น
มีใช่ไหมดอกนี้
ซ้ายมือดอกเดียว เนียน อืม
อันนั้นเน่าแล้วเนาะ
เน่าแล้ว เอ๊ะเอ๊ะ
อื้อหือหยัง
มาเบิ่ง <laughs> มาเบิ่งนี่
โอ้โห
เพิ่นออก โอ้ย
มีน้ำบ่
มีน้ำขึ้นโพนแหม
โอ้ผู้ใดสิเห็นเจ้าเนาะจังสิ ผู้ใดสิเห็นคันว่าเป็นสาวเอนี่ อื้อหือขาคนเนา ขึ้นปูน
คือบ่มีหลายๆเนาะ
แม่นจ้ะ น่าจะออกออมปูนคือจังเห็ดปวกเนาะ พอให้ตื่นเต้น สองดอกงามจ้ะ อ่า ดอกนี้คนดอกนึง อืมค่ะ นี่ เห็ดผึ้งข้าวกำ
ขาลายทางพี่ อุ้ยอีกดอกนึงจ้อย เห็นปะ
ข้าวกำนะ
แม่นจ้ะ ขาลายอยู่ทางพี่
อ๋อ
ขาลายดอกงามๆ
อืมงามอีหลีจ้ะ อุ้ย
หัวสิหลุด
ประคองก่อน
ดอกนี้เพิ่นสีดำจังหน่อย
โอ้โห ใหญ่พอ
สวยพร้อม ข้างทางเนาะสาวเอ๋
แม่นจ้ะยืนบอกกัน มองเห็น โอ้ไม่ต้องหาไกลตัวนี้ ไม่ต้องหาไกลทางเด้อหาไกลๆทาง เห็นจักดอก
สองดอก
บ่ <laughs> มันเห็นดอกเดียวอันนี้ใหญ่แมงมุมเพิ่นเพิ่นบังไว้ มุมงามจ้ะ
ละโงกน้อย
โอ้โหอันนั้น
อันนี้ดิระวังนะสาวเอ๋
คือเสียวแท้ ดูดิเขาไต่มาแล้ว
โอเค มาจ้าสเอ
มาจ้า
สรุปผลงานก่อนกลับบ้านกันจ้าวันนี้
ก็เป็นเห็ดรวมอีกตามเคยจ้ะ
จ้ะ ส่วนพิกัดโซนแล้วก็หมายก็จะเป็น วันนี้เริ่มตั้งแต่ป่ากระเลงเวกเลาะขึ้นมา ฐานเนินสี่สองสี่เนาะ
ถึงเนิน จ้าฐานสุดเลยบนสุดเลยจ้า
หมานอยู่เนาะวันนี้
จ้า
จ้ะก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เอกกับนุชนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ